แซ่บคักนัวอีหลีแค่ไหนคงต้องบอกคุณผู้ชมได้แค่ภาพสวยๆที่เห็นนะคะแต่สำหรับใครที่ได้ไปร่วมกิจกรรมสัญจรเปิดตัวรายการยกพลคนน้ำพริกและงานเสวนาโคกทุ่งทามตำนานแซ่บนัวเมื่อวานนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามต้องบอกเลยค่ะว่าได้แซ่บกับเมนูน้ำพริกพื้นบ้านจากรสมือแม่ครัวหลายชุมชนค่ะอวดสูตรเด็ดกันค่ะแล้วก็วัตถุดิบท้องถิ่นกันแบบยกมาทั้งสวนเลยเจ้าบ้านมหาสารคามค่ะมีทั้งแจ่วขมนะชื่อก็บอกว่ารสนำเป็นยังไงเพราะว่ามีทั้งดีวัวและที่ขาดไม่ได้คือเพี้ยอ่อนน้ำที่ได้จากไส้วัวชูรสแรกขมแล้วก็หวานตามในลำคอค่ะกินกับเนื้อสดเป็นซอยจุค่ะเมนูวัดใจของใครหลายๆคน รสขมยังพบได้ในแจ่วหวายนะคะที่นำรสขมจากพืชป่าใบเขียวขึ้นง่ายช่วงหน้าฝนมาปรุงรสเป็นน้ำพริก ด้วยกลุ่มยายกล้วยปลาแดกนัวทุ่งกุลาทายาทรุ่นหลานค่ะแอบเผยเคล็ดลับมาว่าแม้ตัวอยู่ร้อยเอ็ดแต่ดั้งเดิมเป็นคนภูไทยกาฬสินธุ์จึงมีร้านเด็ดค่ะที่จัดหาปลาร้าซึ่งนัวกว่าที่ไหนๆมาใช้ทำกินในครอบครัวแม้ตัวย้ายถิ่นแต่จะคงสูตรของคุณยายเอาไว้นะคะถ้าจะเอาไว้ให้ได้ต้องอาศัยรสปลาร้าที่คุ้นลิ้นเนี่ยแหละค่ะเพราะว่านับเป็นหัวใจของน้ำพริกแจ่วสารพัดชนิดโดยเฉพาะแจ่วงาแบบคนภูไทยค่ะนัวเข้มข้นจนคนชิมพากันบอกต่อนะคะด้วยรสปลาร้าเจ้าประจำนี่แหละค่ะทั้งยังหอมงาเมล็ดป้อมจากข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้และยังใส่ใจไปถึงการใช้เกลือในการหมักปลาร้านั่นคือเกลือสินเทาจากบ่อพันขันในร้อยเอ็ดค่ะแหล่งเกลือที่สะท้อนความเป็นชุมชนโบราณด้วยเกลือเป็นสินค้าที่มีค่าดั่งทองถูกใจแม่ครัวมือหมักนะคะเพราะบอกว่าเกลือบ่อพันขันเนี่ยมีเนื้อละเอียดให้ความเค็มมากหมักแล้วเนื้อปลาไม่เละค่ะนี่เป็นตัวอย่างจากปากคำของคนตำน้ำพริกอีสานที่มองจากภายนอกเหมือนว่าเป็นอาหารพื้นบ้านเรียบง่ายใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างแต่เบื้องหลังอาศัยภูมิปัญญาหลายแขนงเลยค่ะในการปรุงรสและถนอมอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่วิทยากรสายอาหารอีสานในวงเสวนาสืบรอยจำตำนานแซ่บนัวแลกเปลี่ยนกันไว้อย่างออกรสค่ะทั้งแม่เพ็ญจิตโยศรีดาแม่ครัวและผู้เขียนหนังสือรวมสุดยอดอาหารอีสานวัยเลยเลข8แล้วนะคะแต่ว่ายังแข็งแรงแบบนี้ไม่รู้เป็นเพราะแม่เพ็ญจิตกินแต่อาหารจากธรรมชาติผักปลูกเองเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วัยเด็กหรือเปล่านะคะเพราะบอกว่าคนอีสานเนี่ยเก่งค่ะเรื่องการนำของใกล้ตัวมาตำนะคะมาป่นมาแจ่วค่ะด้วยความแซ่บใดๆเนี่ยก็อยู่ที่การได้กินของสดใหม่ต่างจากสมัยนี้ที่มีของสำเร็จรูปมาแทนที่ทำให้ความพิถีพิถันหายไปรสสัมผัสก็ต่างไปด้วยค่ะ
หนึ่งความสดของอาหารสองรสชาติ ถ้ามันไม่สดมันมีกลิ่นมีอะไรมันจะไม่อร่อยเลยนะลูกอย่างของแช่แข็งในร้านนะคะ ของแช่แข็งในร้านที่เราไปกินกันอ่ะ มันก็จะความสดของอาหารเนี่ยลูกสำคัญ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าพริกคั่วถ้าสมมติใส่ลาบนะลูกพริกคั่วอย่างนี้มันก็ต้องคั่วใหม่ เขาคั่วก็ต้องคั่วใหม่ ไม่ใช่ว่าที่ขายไว้นานๆนะมันก็ทำให้รสชาติเสียไปไม่อร่อยลูก
ค่อนข้างยากพอสมควรเลย เพราะว่าอย่างแบบคือมันต้องมีการเผาพริกเผากระเทียมเผาอะไรแบบคือกว่าจะได้เป็นเมนูแต่ละเมนูมาใช่ค่ะก็ ยากพอสมควรอยู่
เกลือเนี่ยมันเป็นเหมือนมรดกจากเวลาเลยนะครับในย้อนอดีตไปหลายร้อยล้านปีเนี่ยในอีสานเนี่ยมันเคยเป็นทะเลนะครับ ต่อมาเนี่ยครับ ปรากฏว่าเปลือกโลกเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้นพอมันยกตัวสูงขึ้นเกลือเนี่ยมันไหลลงไปอยู่ข้างล่างกลายเป็นผลึกหินนะครับเมื่อมันเป็นผลึกหินแล้วเนี่ย คืนวัน จากปัจจุบันเนี่ยฮะ ชาวบ้านก็จะได้อาศัยผลึกเกลือเหล่านั้นเนี่ยฮะทำเป็นเกลือเพื่อใช้ในการ บริโภคนะครับซึ่งในความเค็มเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตตรงที่ว่า มันสามารถทำให้กับข้าวนั้นมันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอาหารอีสานเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยครับ มันยืนพื้นด้วยรสเค็มกับรสเผ็ด
ใช่ว่าจะมีแต่เมนูท้องถิ่นกินกันประจำนะคะ เมื่อจะบอกให้โลกรู้ว่าอีสานบ้านเฮามีดีแค่ไหนก็ต้องคิดไปไกลแบบสายฟิวชั่นสักหน่อยค่ะดูสิคะมีอะไรบ้างแปลกตาทั้งนั้นเลย เป็นกิจกรรมสาธิตอาหารแนมเวทีเสวนาของเรานะคะมีเมนูซูชิแซนด์วิชแจ่วบองค่ะ ทีมข่าวของเราได้ชิมบอกเลยว่าทั้งหมดลงตัวนัวกับปลาร้าได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะสำหรับวิทยากรนักวิจัยด้านการหมักปลาร้าค่ะ ดร.อภิรดีจันแสง ช่วยเห็นเลยว่าที่ผ่านมาปลาร้าไทยไปไกลระดับ worldwide ค่ะ ผู้ประกอบการบางรายเริ่มต้นจากในครัว แต่สามารถสร้างธุรกิจส่งออกมูลค่าระดับพันล้านบาทได้ และในจังหวัดมหาสารคามเองนะคะ มีโรงปลาร้ามากถึง 50 แห่งค่ะ ซึ่งเชื่อว่าพระเอกแดนอีสานอย่างปลาร้าผูกพันกับวิถีผู้คนในภูมิภาคนี้ยาวนาน สื่อถึงภูมิปัญญาการหมักถนอมอาหารเพื่อการดำรงชีวิตที่อาจมีมานับพันปีค่ะ
การมาถึงของวัตถุดิบเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดปี ในฤดูที่มีปลาฤดูที่น้ำหลาก มันมีช่วงระยะเวลาไม่นานนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแปรวัตถุดิบคือปลาเนี่ยให้เก็บไว้กินได้ทั้งปี ประจวบกับว่าทางอีสานมีเกลือเยอะ เพราะงั้นมันก็ลงตัวเนาะครับ และผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันมาจากอิทธิพลของการที่รับมาในอดีตจากอาณาจักรขอม ที่ในพื้นที่ทะเลสาบ
ยิ่งเราศึกษาเรายิ่งค้นพบว่าเฮ้ยมันเก่าแก่มากถึง 5,000 ปี ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบ ไห การค้นพบตัวปลา หรือแม้กระทั่งภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในอารยธรรมเขมรที่นครวัดนครธมก็จะเห็นว่ามีไหปลาร้ามีปลา โดยปัจจุบันนี้นโยบายของรัฐบาลเอง ก็ตามที่พูดเรื่องการซอฟต์พาวเวอร์อยากจะยกตัวอย่างเคสนี้ว่าอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่หลายคนอาจจะมองข้ามว่ามันตอนนี้มันมีนวัตกรรมที่ สุดยอด ที่สร้างรายได้ให้กับพื้นที่ในภาคอีสานแล้วก็รวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยที่มีการทำศาสตร์ของการหมักอย่างเช่นปลาร้าปลาจ่อมปลาส้มน้ำบูดูน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในศาสตร์ของการหมักค่ะ
ประเดิมกิจกรรมสัญจรเปิดตัวรายการยกพลคนน้ำพริกค่ะเรายกขบวนไปจัดจ้านในย่านอีสานครั้งแรกทั้งที งานนี้จะเบาไม่ได้นะคะ ยังมีกิจกรรมเสวนาอีกหนึ่งวงแซ่บนัวไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นร่องรอยวัฒนธรรมเขมรโบราณ ที่มาสัมพันธ์กับวิถีการกินน้ำพริก ไปจนถึงการกินการปลูกข้าวของผู้คนในภูมิภาคนี้ ยังมีมุมมองจากเครือข่ายสายเกษตรอีสานและเกษตรอินทรีย์นะคะ ชวนติดตามกันต่อในรายการไทยบันเทิงวันพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาค่ะ